ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้ผ้า ชายคุยนะคะ มาหยิบยก ให้ FC ของคุณแม่ได้ดูค่ะ พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะชายคุยหน้านางค่ะ สวยค่ะ เป็นหน้านางนะคะ ผ้าชายคุยนะคะ ค่ะลายเขาเรียกว่าลายนพเก้าค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ยกขีดค่ะ ยกขีด5ตะกอนะคะ ค่ะเม็ดมะยมไอเม็ดพริกไทยค่ะ ยกขีด5ตะกอเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะเป็นลายนพเก้าค่ะ สีเขียวนะคะ เป็นผ้าชายคุยหน้านางราคา 2,800 บาทนะคะ ค่ะราคานี้ก็ถือว่าราคาย่อมเยานะคะ แต่ดูเพจอื่นจะไม่ราคานี้นะคะ ผ้าพวกนี้เขาจะขายอยู่ 3,000 กว่า คุณแม่ขาย 2,800 นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหน้านางค่ะ ยกขีด5ตะกอนะคะ เม็ดมะยมนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะลายนพเก้าค่ะ ค่ะราคา 2,800 นะคะ เป็นชายคุยหน้านางค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยหน้านางค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,800 ค่ะนี่ชายคุยนะคะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นปูโต๊ะต้อนรับแขกของเราก็ได้ค่ะ แขก VIP ของเรานะคะ ค่ะเป็นผ้าที่สวยค่ะ เป็นราคา 2,800 บาทนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็ลายบายสีนะคะ ค่ะเสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะ 2,800 บาทนะคะ เป็นผ้าหน้านางชายคุยค่ะ ลายนพเก้าค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะราคานี้เป็นราคาที่ย่อมเยาที่สุดนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ เป็นลายล็อกชบาค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ล็อกชบานะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืน 2,800 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ อันนี้ยกค่ะ ยกขีดค่ะ ยกขีด5ตะกอนะคะ เม็ดมะยมนะคะ เชิงล่างเชิงบนก็ลายบายสีนะคะ ค่ะเสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะ ล็อกชบาค่ะ ผืนนี้นะคะเขาเรียกว่าลายล็อกชบาค่ะ ค่ะหน้านางค่ะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนสง่างามทุกผืนนะคะ ค่ะมีแต่ผืนสวยๆค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะคุณแม่มีหลายราคาผ้าค่ะลูกค้าถามหาคุณแม่ก็บอกถามบอกว่าคุณแม่มีแต่ผ้ามือสองหรือคะเคยถามมานะคะค่ะคุณแม่มีมือใหม่มีมือสองให้เลือกค่ะคุณแม่มีหลายตัวเลือกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,800 บาทราคานี้ย่อมเยานะคะ ค่ะเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ค่ะผ้าห้าตะกอชายคุยหน้านางนี่ค่ะ 2,800 บาทนะคะล็อกชบานะคะสวยนะคะ ค่ะนี่ก็หน้านางสวยงามมากค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะเดินทางไปไหนมาไหนก็สวมใส่ก็ปลอดภัยนะคะ ค่ะเพราะว่าเป็นผ้ายันนะคะค่ะหน้านางนี่คือผ้ายันค่ะ ค่ะท่านหลวงพ่ออาจารย์ท่านไหนที่ไปเสริมบารมีให้กับท่านก็คือท่านจะเสริมตัวยันนี่แหละให้ค่ะ ค่ะเหมือนออกรถป้ายแดงค่ะเจิมค่ะให้ค่ะเสริมบารมีให้ท่านค่ะ ค่ะเป็นหน้านางนี่แหละค่ะท่านจะ เป็นตัวยันค่ะ อันนี้ค่ะสวยนะคะล็อกชบาค่ะเขียวเหนียวซับค่ะสวยงามมากค่ะ 2,800 บาทค่ะโทรทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะอากาศเริ่มร้อนอีกแล้วจ้า อากาศร้อนหลายหลายค่ะ อากาศร้อนแห้งค่ะ ค่ะนี่ก็ 2,800 บาทนะคะนี่ก็ จี้เพชรค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเป็นเชิงล่างเชิงบนก็เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลลายบายสีเหมือนเดิมนะคะค่ะผืนผ้าเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะท่านชอบโทนสีฟ้าอ่อนโทนไหนก็โทรทักคุณแม่มานะคะค่ะชายคุยหน้านางค่ะหรือจะไปเป็นปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็ได้ค่ะค่ะเป็นผ้าชายคุยหน้านางนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ 2,800 บาทค่ะเม็ดมะยมนะคะ
เอาเลย
ลายจี้เพชรค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 2,800 บาทนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะค่ะห้าตะกอนี่ค่ะเนื้อผ้าหนานะคะ ค่ะคุณแม่เคยไปใส่หนาค่ะคุณแม่จะไม่ชอบผ้าหนาค่ะคุณแม่ชอบผ้าพลิ้วๆนิ่มๆค่ะ ค่ะนี่หนามากค่ะ ห้าตะกอนี่หนานะคะ ค่ะ 2,800 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะยกขีดเม็ดมะยมค่ะ ห้าตะกอค่ะลายจี้เพชรนะคะ ค่ะสวยค่ะ
ดูมีใคร
อันนี้ก็ยกขีดห้าตะกอเม็ดพริกไทยค่ะชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 2,000 นะคะนี่ก็ชบาค่ะสวยมากค่ะล็อกชบานี่ค่ะแต่ละผืนไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะชายคุยหน้านางสีนี้เป็นสีเขียวมิ้นค่ะเป็นฟ้ามิ้นนะคะ ค่ะฟ้ามิ้นค่ะสวยค่ะท่านชอบผืนไหนมากผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่รับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะงามมากค่ะล็อกชบานะคะสวยค่ะจะเป็นสีฟ้ามิ้นนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นฟ้ามิ้นค่ะ ราคาทำไมแตกต่างกันกับคุณแม่ที่เคยเอามานะคะบางครั้งก็เป็นผ้าหลุดจำนำค่ะผ้าหลุดจำนำก็
มีเงินเสียจักสิบบาทบ่ ไม่ถึงแสน
มันจะ
บ่มีครับ
ไม่อันนี้กันนะคะเพราะว่าบางท่านก็ท่านเอาไปจำนำแบบนี้ก็ราคาไม่สูงแล้วแต่เราจะคุยกันเรื่องเงินจำนำค่ะถ้าเราไม่ไปถ่ายถอนราคามันก็
ไม่แม่เราไหลมัน เลย
ค่ะนานๆค่ะเขาจะปล่อยออกมาเป็นราคาที่ถูกค่ะ อันนี้ค่ะมันเป็นผ้าที่สู่ตลาดนะคะ ค่ะเป็นราคาท้องตลาดค่ะเขามาขายให้กับเถ้าแก่นะคะพวกนี้ค่ะไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำค่ะราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะอันนี้ก็ชบา ล็อกชบา ค่ะสีฟ้ามิ้นค่ะ ค่ะยกขีด5ตะกอนะคะตอนนี้ ค่ะเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะค่ะโดดเด่นนะคะโทรทักคุณแม่นะคะหนามากเลยค่ะเอาไปเป็นปูโต๊ะต้อนรับแขกหรือไปเป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะคลุม ค่ะผ้าห่มผ้าคลุมนะคะแล้วแต่ท่านจะเหมาะสมนะคะใช้งานนะคะ ค่ะนี่ก็ส่วนมากนี่วันนี้ได้แต่ล็อกชบามานี่ก็เม็ดมะยมค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะพื้นผ้าเป็นสีอิฐนะคะ ค่ะสีอิฐสีส้มค่ะ ค่ะสวยมากค่ะผ้ายาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมมากนะคะค่ะราคาอยู่ที่ 2,800 นะคะสีนี้เป็นสีอิฐค่ะล็อกชบาสวยค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 2,800 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ 2,800 บาทนะคะ ค่ะเป็นล็อกชบาค่ะสวยค่ะผืนผ้าเป็น ค่ะเป็นสีอิฐนะคะสีเหลืองอิฐค่ะ ค่ะท่านชอบสีไหนมักสีไหนก็โทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ วันนี้ได้ชายคุยมาแต่พื้นงามๆค่ะ ค่ะนี่ก็ 2,800 บาทนะคะนี่ก็เชิงล่างเชิงบนก็เป็นผ้าเจ้าเดียวนะนี่ ดูแล้วค่ะเป็นผ้าเจ้าเดียวนะคะ
เหรียญนะเนี่ย
ค่ะราคาอยู่ที่ 2,800 บาทค่ะ นี่ก็ลายขี้เพชรนะคะ ค่ะยกขีดเม็ดมะยมไอเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะหน้านางชายคุยหน้านางค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะงามมากค่ะเป็นลาย อันนี้ค่ะคือจี้เพชรค่ะ สวยตลอดกาลค่ะ งามมากค่ะ งามเลือหลายค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ ค่ะ สดใสโดดเด่นค่ะ กุลสตรีไทยสวยแบบไทยๆใส่ผ้าไหมไทยไปทำบุญนะคะ ค่ะ ช่วงนี้งานเดือน6นี่จะเป็นงานเยอะนะคะ ค่ะ เป็นบ้านเฮ้าเนี่ยว่าเดือน6เนี่ยเพิ่นสิมีงานค่ะ เป็นงานมงคลนะสิกะหลายค่ะ นิยมเอา ไอ้ทำบุญบ้านหรือขึ้นบ้านใหม่หรืองานแต่งงานอะไรก็ชอบแต่ ไอ้เป็นเดือนเย็นค่ะ เป็นเดือน6นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 2,800 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 2,800 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 2,800 บาทค่ะ อันนี้ลายจี้เพชรค่ะ สีฟ้าใสค่ะ วันนี้ติดแต่ล็อกชบามา เขาจัดส่งมาให้คุณแม่ค่ะ แม่ไม่ได้ไปเลือกผ้านะคะ ค่ะบางทีคุณแม่ขี้เกียจไป คุณแม่ก็โอนตังเข้าไป โอนเงินเข้าไปแล้วเขาส่งมาในรถตู้ เราก็ไปรอรับค่ะ ค่ะเขาจัดมาบอกว่าชายคุยหน้านางจัดมาเลยค่ะ สีไหนก็จัดมาทุกสี ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะ อันนี้สีเขียวอัน เขียวอ่อนค่ะ เขียวยอดตองนะคะ สวยนะคะ เขียวแต่ละเขียวไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะงาไอผืนแต่ละผืนค่ะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ยกขีด5ตะกอนะคะ ค่ะ ความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะล็อกชบามีแต่ผืนสวยๆเลยค่ะ ค่ะ ดอกชบานะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ล็อกชบานะคะ ผืนนี้เป็นเขียวอ่อนค่ะ เขียวกลางเขาเรียกเขียวกลางค่ะ ค่ะ สวยค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ ค่ะ หน้านางชายคุยหน้านางนะคะ ยกขีดชายคุยหน้านางค่ะ อันนี้เม็ดมะยมค่ะ ยกขีด5ตะกอค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นค่ะ ค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ไอ ใบสีคุณยาย ใบสี คุณยายพูดผิดขออภัยด้วย อันนี้ ทำไมจัดแต่ล็อกชบามให้คุณยายวะ ค่ะเขาจัดส่งมาให้นะคะ มีแต่ล็อกชบาแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะนี่ก็เขียวค่ะ เขียวเหมือนกันนะคะ เขียวแบบ เขียวไพรค่ะ เขียวอมไพรนิดหนึ่งนะคะ อันนั้นเขียวกลางค่ะ นี่เขียวไพรนะคะ รหัส3นะคะ ค่ะ ท่านชอบผืนไหนมากผืนไหนก็โทรทักนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,800 ค่ะ ค่ะ คุณแม่ดูเพจอื่นอยู่ที่ 3,500 3,200 นะคะ ของคุณแม่ 2,800 นะคะ คุณแม่ ติดเดียวค่ะ ช่วงนี้ขายของก็ ช่วยคุณแม่นะคะ FC ของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ช่วยคุณแม่นะคะ ช่วงนี้ ค่ะ ช่วงนี้ก็ ตืดหน่อยนะคะ ค่ะ ดูผ้าสวยๆของคุณแม่นะคะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 2,800 บาทค่ะ สวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 2,800 บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ อันนี้เขียวค่ะเรียกว่า เขียวไพรอมไพรนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ท่านชอบไหนก็โทรทักคุณแม่ค่ะ ทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับค่ะ ยืนที่รี่อยู่อย่างนี้แหละค่ะ ต้อนรับลูกค้าอยู่ตลอดนะคะ ค่ะ คุณแม่ไม่อยู่ก็แอดมินค่ะเขารับงานแทนคุณแม่ค่ะ นี่ก็สวยมากค่ะ สวยทำไมถึงสวยแท้ค่ะ ค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะ ค่ะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ เมื่อวานคุณแม่เห็นเข้ามาทำบุญเขาใส่ลายนี้เลย สวยสวยคุณแม่ว่าทำไมโดดเด่นจังเลยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 2,800 บาทนะคะ ค่ะ บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ยกขิดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะไปเป็น ปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็ได้ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 2,800 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ทักเข้ามาค่ะ 2,800 บาทค่ะ ผืนนี้สีเทาค่ะ ค่ะสวยค่ะเทาดอกรักราชกัญญาค่ะ สวยมากค่ะ ออกเป็นสีเทาๆนะคะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะ เป็นเม็ดพริกไทยนะคะ สวยแท้ผืนนี้แปลกๆนะคะ ค่ะ เป็นสีเทาค่ะ เทาอมเขียวๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ คืองามแท้ แล้วก็เชิงล่างก็เป็น ดูนะคะ เชิงล่างก็เป็น ค่ะ เชิงล่างตีนโยงนะคะ ค่ะ เป็นเชิงล่างตีนโยงค่ะ เป็นผ้ายกขิดนะคะ เชิงล่างตีนโยงค่ะ ค่ะ สวยนะคะ ผืนนี้นะคะ ดอกรักราชกัญญาค่ะ เขาจะใส่หน้านางแบบ อะไรนะเขมรเรียกคุณแม่ก็ลืมค่ะ เป็นหน้านางในตัวค่ะ ค่ะ มันเป็นภาษาเขมรค่ะ คุณแม่ก็คนสุรินทร์เหมือนกันแต่คุณแม่พูดภาษาเขมรบ่ได้ค่ะ เป็นหมู่บ้านลาวค่ะ ค่ะ เป็นหมู่บ้านลาวเด้อค่ะบ่แม่นบ้านเขมร ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เชิงล่างก็เป็นสีไอเป็นเชิงล่าง เป็นเชิงตีนโยงนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ออกเทาๆอมเขียวๆค่ะ ดอกรักราชกัญญาค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ดอกรักราชกัญญานะคะ สวยมากค่ะ 2,800 บาทค่ะ ค่ะ สวยนะคะ ถ้าคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะ เพราะว่าถ้าทำไม่เป็นค่ะ เพราะว่าคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ